สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวม3นอยนะครับงวดประจำวันที่2นะครับเดือน6 2567นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะก็ มาแค่สายรูดนะครับสายรูดกับเลขตารางนะครับเมื่อวานนี้ ผมให้วิ่ง9กับ5นะครับเมื่อวานเนาะ9ก็มาแค่เลขเด่นเลขวิ่งก็มาเนาะแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับ พิเศษนะครับ22618นะครับในรอบแรกของเราในตัวเจาะไม่มานะครับแต่ว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางเข้าไปที่18นะครับ ส่วน ฮานอย ปกตินะครับ61 612กับ29นะครับอันนี้มาเลขตารางเนาะ612กับ29ของเรา2 29ไม่มีนะครับใครเอา9ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่29นะครับมาเลขวิ่ง ส่วน รอบ VIP 886 กับ55นะครับในรอบนี้เราเน้น58แล้วก็56ไป53นะครับแต่ว่ามา55เนาะใครรูดที่5นะครับเข้าไปที่55นะครับก็มาเลขเบิ้ลนะครับ สรุปแล้วมาสายวิ่งแล้วก็สายรูดแล้วก็เลขเด่นตารางนะครับอย่างละรอบนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับอย่างที่บอกเนาะช่วงนี้แนวทางฮานอยนี่เดินไม่ค่อยดีเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ วันนี้ให้ไปที่เลข9เลข5นะครับ เลข7เลข2นะครับพี่ๆเลข4นะครับ เลข4แล้วก็เลข6นะครับผม7 6 2 9 4 5นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดผมให้วิ่งไปที่เลข5สายรูดให้ไปที่เลข9นะครับ52 54 56 57 92 94 96 97นะครับ3ตัวนะครับผม9 5 4 5 9 2นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ ส่วนท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับสามารถ จับวินที่เลขตารางได้นะครับเด่นก็คือ5กับ9เนาะนะครับผม อันนี้92 96 54 แล้วก็ 57 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ มัดรวม 3 นอยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามวันนี้ก็ขออวยพรให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเนาะทั้ง 3 รอบก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมกราบสวัสดีครับ